คริปโตแดงทั้งตลาด FTX เสี่ยงถูกบังคับขาย Bitcoin ดิ่งแรงทดสอบ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสอง กันยายนครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าราคาของ Cryptocurrency เนี่ยแดงทั้งกระดานเลย รวมไปถึงพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin เนี่ยก็ดิ่งลงมาทดสอบที่ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง บี ที ซี เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีความคิดคล้ายๆกันนะครับผม ก็คือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของอเมริกาหรือเปล่าที่มีการประกาศในช่วงวันที่ สิบสาม ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม เนื่องจากว่าเงินเฟ้อที่ตลาดมีการคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการปรับตัวขึ้นครั้งแรกในรอบ หนึ่ง ปี สอง เดือนเลย ซึ่งผมต้องบอกตามตรงนะผมว่าการที่ตลาดคริปโตแดงแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะผมก็เป็นเพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจของอเมริกาด้วยนะครับผม แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งจริงเนี่ยก็มาจากพื้นฐานของคริปโตเคอเรนซีด้วย ซึ่งจะเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องสำคัญที่ทำให้ตลาดคริปโตแดงทั้งตลาดในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือความเสี่ยงในการเทขายเหรียญจาก FTX นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะบอกว่า FTX เนี่ยเคยเป็นหนึ่งใน Exchange ชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับสองรองจาก Binance นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีการล่มสลายไปในช่วงเดือน สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าการล่มสลายครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดวิกฤตในคริปโตขึ้นที่มีชื่อว่า FTX Crisis ขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะผมว่าหลังจากวิกฤตนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคดีการฟ้องร้องกับ FTX จากบริษัทต่างๆรวมไปถึงศาลต่างๆเนี่ยยังไม่จบนะผม ซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า FTX เนี่ยมีการนัดขึ้นศาลนะผมในวันพรุ่งนี้หรือว่า สิบสาม กันยายนที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าวลือออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะผมว่าการตัดสินในครั้งนี้เนี่ยศาลจะบังคับให้ FTX เนี่ยครับขายสินทรัพย์ดิจิทัลของตนเองเพื่อมาจ่ายหนี้ต่างๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญเลยในวันนี้นั่นเองครับแม้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือแต่ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่ FTX มีการถือครองเนี่ยก็มูลค่าสูงถึง สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งจากภาพที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า FTX เนี่ยมีการถือครองหลักๆเลยนะครับ ก็มี Solana Bitcoin Ethereum Aptos ยู เอส ดี ที เอ็กซ์ อาร์ พี เหรียญ Bit นะครับผม แล้วก็ Stargate Wrap Bitcoin Wrap Ethereum นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากปัจจัยนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างกังวลนะผม โดยเฉพาะนักลงทุนที่ถือครอง Solana อยู่นั่นเองนะครับผม ที่ทำให้เหรียญโซเนี่ยติดลบกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง วันเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งใครที่ถือเหรียญตามที่ผมบอกนะครับผม สิบ เหรียญตามภาพเลยเนี่ยก็อยากจะให้พิจารณาพอร์ตของท่านให้ดีด้วยนะครับ ซึ่งหากดูข้อมูลแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำนักลงทุนที่ฟังรายการ Crypto Coffee episode นี้นิดหนึ่งนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้อง panic มากก็ได้นะผม เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย FTX ได้มีการเสนอแผนการแต่งตั้ง Galaxy Digital Capital Management นะผมเป็นผู้จัดการในด้านการลงทุนนะผมที่ได้รับมอบหมายในการดูแล เรื่องของการขายและก็การจัดการสินทรัพย์ Cryptocurrency นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเป็นไปตามแผนที่ตั้งวางไว้เนี่ยครับผมกระดานเทรดหรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ Exchange เนี่ยก็จะได้รับอนุญาตในการขายโทเค็นนะครับผมมูลค่าเพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมหรือว่าจำกัดสูงสุดเนี่ยที่สามารถเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมต่อสัปดาห์สำหรับแต่ละโทเค็นนั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะเห็นได้นะผมว่าจะมีบางเหรียญที่ถือเกิน สองร้อย นะครับผมใน top สิบ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เทขายได้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดก็ panic ไปค่อนข้างเยอะตรงนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับผมว่าส่วนไหนเนี่ยจะสำคัญมากกว่ากันระหว่างตลาด panic ไปแล้วกับ เอฟ ที เอ็กซ์ เทขายกันแน่นะครับโดยสรุปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับผมว่าวันที่ สิบสาม นี้เนี่ยศาลจะตัดสินกับ เอฟ ที เอ็กซ์ ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าราคาที่ขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เห็นได้แล้วนะครับผมว่ามีการขยับตัวลงก่อนที่จะมีการตัดสินเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยค่อนข้าง panic sell นั่นเองนะครับซึ่งหากมีการถูกบังคับขายขึ้นมาจริงๆเนี่ยตัวเลข สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่ากังวลในระดับหนึ่งนะครับผมแม้ว่าจะมีการอนุญาตให้มีการเทขายเพียงแค่ สองร้อย ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ต่อหนึ่งโทเค็นเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าโอเคแหละแม้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีประเด็นของ เอฟ ที เอ็กซ์ แล้วเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของตัวเลขสำคัญทางอเมริกาเนี่ยจริงๆต้องอยากบอกนะผมว่านักลงทุนที่เรียกได้ว่าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็อาจจะตัดสินใจยากนิดนึงนะผมอยากจะให้เตรียมแผนให้ดีก่อนนะผมในส่วนของนักลงทุนที่เป็น buy and hold จริงๆเนี่ยก็อยากจะบอกได้นะผมว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่านะครับผมในการที่จะเก็บของในส่วนที่ถูกอยู่ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับผมว่าในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะออกมาได้ด้วยดีหรือไม่ขนาดไหนนะครับผมซึ่งติดตาม Crypto Coffee ไว้เนี่ยมีอัปเดตให้ไม่พลาดแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Crypto Coffee วันนี้ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีและก็มีประโยชน์แก่นักลงทุนนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์และก็ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมได้เลยนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดูแลตัวเองกันให้ดีสำหรับเทรดเดอร์นะครับผมสำหรับ Buy and Hold จริงๆเนี่ยก็จับตามองเลยว่าจะมีโอกาสสำคัญมาให้ท่านซื้อของเข้ากระเป๋าหรือไม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee ติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมแน็ก วรเมธ จันเสนสวัสดีครับ